สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีสุขสุขคนเมื่อดีแดดแจ๊แดดแจมค่ะกละลีถือใจไม่ลิงขนาดแดดนี่สบายดีปะลุก <c oughs> กินเอียงนะ <c oughs> กินเอียงจนเต็มปากเต็มคำสบายดีปลาลุกเ <c oughs> มื่อีนวันเสาร์ลิงลิงเลยเด้มาขายหนะ้าไม่ลิงกะ มือคล้ายมือยุดอยู่มีแต่นไปเวียก,กับไปเวียไปธุระไปยุมคนมาลายเมื่อนี่ก็นได้ออกมาเลาะทางกันยังบ้าในแหงคักดอกพี่น้องยังมีน้กทางกับบ่อในแหงคักดอกแต่กับพ่อพ่อไปได้ช่วงหนะ้าฝนตกไปกับบ่ได้ แดดแจ๊แดดแจมบัดแดดแจมอะไรก็ได้ไม่เดาใช่ตัวรับบูบูไม่ใช่ไม่มู่วานนี่นะก็ยุดธมื่อวานนี่เมื่อซื่งก่อนนะขายหมื่อวานนี่ยุดธยุดแหละกับลูกสาวก็อยากได้อันทงราบูบูเพิ่นในผพาไปซื้ออยู่ในเมืองอีกแม่นบ่ อันนี้กล้วยโอ้ยอันมัดใ้นี่สีสุกก้อนแลว้วกล้วยนี่ซุกดดแดดนะพีก่กล้วยก็คลกก้ายๆนสะองวีกำลังเลาะลงมาสิเลาะไปพูนอะไรพี่น้องสิเลาะไปตลาดแรงมัน้องบัวไปแหละเนียงบระธาในหอดึงทางสามยังไก่เติบออมันเผือก ที่จริงนะที่จริงนะโลกแก้วมีลิงนะมีแปดใบท์แปดใฝ่แหละแตกไปสามใบทที่สี่กำลังจะแตกตาบแล้วตาบอีกนี่ใบที่สี่กำลังสิแตกตาบเอาประซันถ้ามีโลกแก้วก็สีบเ้เพื่อปันไดใส่ตัวนี้ก็ได้อบนอม,มิจักเพื่อจะใส่ตัว,ตวนหนย,ย้อยทนแดด ผักหลดก่อนพี่น้องหลดห่อนแห้งแหงจักห่อนไ,ได้ไม่กี่ห่อนลูกซีลกระชิเมิเร์ดแล้วหนากับบุบจักลูกซีนป์นะไก,ก่ชิมเอิร์ดพาบริหนึ่งมาลายหนามน่าจะลายอยู่อากาศแดดด้วน,นี่นะซัมซีเลาะป่ะยังพาได้เครื่องทางจับไปอีกเฮรอ พอสีหอดพอดีคำในกระบ,บายแหละพอดีอันหอดกับพอดีใบซองใบสา,ามพอดีตลาดแรงมาแต่เลาะคลายเครื่องแล้วกับมาเอาลูกชายร้อยเอาแพแมาห้องให้น้องเล่นนี่มาแต่คลายเครื่องแล้วก็อ้อนแม่โลด ย่างกับบรเิรเฮดบริซ้างเลยอ้อ,อนอย่างเดียวอ,อยากให้เอาอย่าง,ดเ,างเดียวเฮดย่างกับบริเฮดไม่ได้ยอ,อ,อยากอ้อนอยากให้อุม้มคินฮอดบ่คินฮอดแม่บอเมือบ่คินฮอดแม่บ่แพงเนอแพงเนอ แม่แพงมักลาดเด้อแพงไพสิบปอยากอยู่นะบักหำ้ำแม่ก็อยากอยู่นะบักหำเมื่ดมือแผลแล้ก็อยากอยู่นบักหำเมื่ดมือแผลแล้เห็นแล้วได้แม่ก็ต้องไปขายเครื่องหาเงินหรือว่าไดสิมีเงินซื้อนมให้บักห้ำไดสิมีเงินซื้อนมพาบักหำไปเที่ยวมุกด่าหารซะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> คนขี่อ่อนรับแล้วปะลุงหุ่นรับระเทศพบเปบื่อยออกมาอยู่เซบยื่นอ,ออกมาอยู่ซบเตื่อยอยู่รับแล้วอ่อนแม่ไปอ่อนแม่มาให้แม่กอดให้แม่ตตกลให้แม่ ให้กวยอจะตั้สิอยากนอนในตกักรับค่าตากักสั่งคนเด้ออนมูก็เป็นสี่ทุ่มแลวเด้อบลับกับบทนแล้วจปเบ่งใก,ใก่บลับกับบทนแล้วนี่นะเหอยแห้งมาลุ <c oughs> อืมเหื่อยแฮงบ่ลูกอีแม่นี่บ่ลูกกังเว้นกับ่นอนกงเว้นกนอนน้อยเดียวรับบ่พอ10นาทีแม่ใหญ่ว่าเพิ่นรับแล้วก็พาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ฮอดบ่แล้วเฮือนปรานก็ฮอดบ่แล้วตื่นแล้วรับยดิมาขี้ออเลย มาขี้อ่อนเอ้ยมไม่บุญเอ้ยสรางบุญเด้คนขี้อ่อนนี่ติดติดแม่ลิงนะติดติดแม่นะว่าแต่ย่างกายวยนึงก็บ่ได้ให้น้ําเดียวน้ํารางเด้คำมาละหาอย่าเขาห้องคันบน่แม่นแม่พาเขาก็บ่เอา ไม่ใช่พาขลาวกับบ่าวต้องเม่นแม่ช่างช่างดีคนนี่ชมพู่คว่ำเดธอเด็ด <c oughs> มันใสมันเขียวมันเขียวมันเขียวขั้นเขียวดิามาหนี่ก็ขอลากเด้อปลุง้งมักล่าขอ้อโตนอนเลยเด้อฟันดีสุข,ขูสุคนไม่บายฟันดีเด้อปลุง้งคุณตาคุณยายประตู้เม่ตู้ไม่บาย ลับแล้วสิปงนอนแล้วนี่สิปงบักหลานอนแล้วบัวลิงยังเขียนหนังสือสเฉยเลยแม่ถ้าเกาหมอออกเวแล้วจะหมอจะมาดูแผลอีกีคนขี้อ่อนขี้เศร้าคนขี้อ่อนขี้เศร้าอ้าอ้รับอ้ารับอ้าโอ้ยแก้มนี่นะแก้มนี่นะ แเด็บเจ็ดเจ็ดเจ็ดเกมเก็มเก็มปากเตยเตยดังคืนคืนบุญบุญรับคัาบ่บันเยรับคักบ่บันนี้ปปปนอนปปปนอนอยากนอนไหมชิพานอน អត់ទីមទីមទីមណាអត់នំទីមទីមទីមណាអឺអឺឆាំងមែនទេបាយបាយ